I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh.
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม ARMJJ นะวันนี้ก็แต่งตัวชาวไร่ครับน้องๆโอ้โคตรร้อนเลยครับโอ้ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นนะครับน้องๆใครน้องมึงไว้ไอสัตว์กูตอบแม่งเลย ห้าวอย่าห้าวกูนี่อย่าห้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยขาตั้งกล้องพังอะครับน้องๆ โคตรปัญญาอ่อนเลยเอาละฮะวันนี้ผมก็จะมาโชว์สเต็ปการขับรถไถแบบ ขับขับรถไถยังไงให้หล่อครับไม่กูหล่อยังวะ What? What the fuck? หล่อเหี้ยเลยนะ วันนี้ที่จริงผมว่าจะมาอัดคลิปอ่า ยำขนมจีนนะแต่แม่งลืมเอาปลาร้ามาครับท่านผู้ชม คือมันทำไม่ได้มันไม่มีปลาร้าไงมี กูแสบตาอ๋อครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาถ่ายรูปอะครับก็อยากเอาลงเฟซเก๊กหล่อครับว่าบ้านรวย ควยยังเป็นทอง What the fuck? หลังนี้เป็นรถไถนะครับคันละล้านนะครับน้องๆคันละล้านอะ หน้าผากเวยคันละล้าน เอาละครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถไถนะครับผมปลานี้มันโคตร อันนี้ก็เป็น ผ่านการใช้งานมามากมายนะครับรถคันนี้ก็ซื้อตั้งแต่ผมอายุปสองครับปสองเอาครับเดี๋ยวผมเอาผานลงก่อน ผานหน้านะ ตรงเนี้ยปึ๊บ ลงปั๊บโอ้โคตรโหด เอาแล้วผมตอนนี้ก็มีแขกรับเชิญขึ้นมานะผมเป็นน้องดำนะน้องดำคูปต้าผมจอนดีครับน้องๆหนุ่มรถไถครับเนี่ยตอนไปไถให้ไถไร่นี่ก็ตามไปทุกร่องครับวิ่งทุกร่องไม่เหนื่อยครับตัวนี้เลี้ยงไม่ยากครับแค่น้ำประปา เฮ้ยพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยดิสวัสดีครับผมนายดำนี่เป็นตัวเปิดครับเห็นรถไม่ได้ติดเครื่องทีไรแม่งเห่าคนทุกทีคือหวงของไงก็ธรรมดามาครับก็มันก็ดีนะเฝ้าของให้เราเวลากลางคืนเนี่ยลงรถนะครับนี่เป็นไฟหน้ารถนะครับผมนี่ก็เป็นไฟของจากสวนมันแตกไงเลย ต่อเองอะครับน้องๆกูไม่ต่อหรอกพ่อกูต่อเอานะครับนี่ก็เป็นชื่อผมแล้วเนี่ย นี่ก็เป็นนี่ครับป้ายทะเบียนนี่ใครอยากจะซื้อเลขก็ไปกับวิดีโอดูเอานะอย่างนี้ใช้มานานประมาณสามปีแล้วแม่งจะหมดแล้วไม่มีตังค์เปลี่ยนนะครับน้องๆเฮ้ยแต่สามารถ donate ผ่าน True Wallet ได้นะครับนี่ครับ รถคันนี้ก็นำเข้าจากเยอรมันครับประกอบที่ไทยคือทุกอย่างที่ผมพูดนี่คือมั่วทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องหมา <laughs> ขอไปแอคถ่ายรูปแป๊บนึง คือมันหล่อไงใส่ชุด ใส่ชุดตัดอ้อยแล้วแม่งโคตรหล่อเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะเดี๋ยวผมไปแอคแอคซะหน่อยแล้วกัน
Room with people who don't even care about my well-being. I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back. Please enjoy your party, I'll be here.
Somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hollering, I can hardly hear. Over this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh, here, oh, here. Oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here. And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this. You mean only the best, and your intentions aren't to bother me. But honestly, I'd rather be somewhere with my people. We can kick it and just listen to some music with the message.